สวัสดีครับผมเราก็ผมพบอกเดี๋ยวไว้นี่นะครับผมเยเควันนี้เราอยู่ในเกมของ SCUM part ที่สองนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนฟาร์มนะครับผมมันก็ไม่ใช่เชิงของการสอนหรอกแต่ผมอยากพิมพ์ไว้ เพราะถ้าเราพิมพ์ว่าสอนทุกคนจะเข้าใจในตรงกันว่าไอ้นี่จะต้องมาบอก trick หรือวิธีอะไรที่ทำให้ฉัน loot ของให้ไวขึ้นเก่งขึ้นนะฮะโอเค และวันนี้ผมจะมาแนะนำจุดฟาร์มนะครับไม่แนะนำหรอกอย่ามาเลยเอ้ยกูขอร้องละ นั่นก็คือจุดบนของ ซี สาม นะครับผมจุดตรงกลางสีส้มติดขอบเส้นบน มันคือบังเกอร์นะครับอาจจะไม่ใช่บังเกอร์ใหญ่อะไรมากเป็นบังเกอร์เล็กนะฮะ แต่สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าเอ่อ ซี สาม มีบังเกอร์ก็เงียบๆไปไปเรื่องของมึง แต่ใครยังไม่รู้นะครับเอ่อเดี๋ยวผมวันนี้เราจะมาพาทัวร์กัน และถ้าใครอยากรู้ว่าตรงจุดจุดไหนคือจุด high loot นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ไปสำรวจรอบ map นะ แต่ที่ผมดูมาจุดที่มีอ่า อุปกรณ์ทางการทหารเยอะก็เท่าที่ผมรู้มีแค่จุดเดียวก็คือ บี สาม นะครับผมจะเป็นจุด high loot นะครับ มีค่ายทหารมีบังเกอร์ใกล้ๆกัน แล้วก็มีโรงงานที่มีกล่องพวก loot ทหาร drop ด้วย นะครับ จะเป็นจุดที่คนสร้างบ้านเยอะ แล้วถ้าใครครอง บี สาม ได้ผมบอกเลยว่ารวย รวยรวยรวย เดี๋ยวผมจะมาพาดูนะครับว่าแค่ค่ายแค่ค่ายบังเกอร์เล็กเนี่ยจะรวยขนาดไหน ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเรามาฟาร์มไปก่อนนะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวลงก่อน มีแต่เสื้อผ้ากับถุงมือ เกมนี้ตกที่สูงระยะหนึ่งไม่ขาหักนะครับ ผมลองมาแล้วนี่อย่างระยะนี้ตกลงไปเลย มันเสียเวลาครับ มันไม่เหมือน DayZ นะที่จะมีให้สไลด์ลงอ่ะ แปลกที่เกมนี้ไม่มี แปลกเหมือนกัน พวกเศษ metal แบตเตอรี่เอาไว้ค้าพวก เอาไว้ทำเกี่ยวกับ นิรภัยประตูบ้านมั้งที่ใครมาเปิดแล้วก็จะช็อต อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ค้นไป สิ่งที่ต้องเตรียมมาในการลงบังเกอร์นะครับ อาวุธ melee ใหญ่ๆหนึ่งอันนะแต่ผมเอามีดมาเพราะอาวุธ melee ใหญ่ผมไม่เห็น แล้วก็มีพวกไขควงกับ lockpick นะครับเนี่ย safety pin box เอามาทำ lockpick นะฮะ lockpick ไว้ทำอะไร ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าสะเดาะกรนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนสะเดาะกรกัน การสะเดาะก็จะมี วิธีของมันอยู่นะเสียงอะไรวะ อันนี้มันเป็น Advanced Lockpick แต่ว่าผมใช้ไม่เป็นนะฮะ Advanced Lockpick น่าจะเป็นตัวที่ทำให้สะเดาะกรได้ง่ายขึ้นแหละ เนี่ยเนี่ย เราต้อง craft lockpick ก่อนครับ เอา pin ธรรมดา craft ไป lockpick เอ้ย อย่าเสือกเฮ้ย มึงนี่ อ้าวอ้าวอ่า ไอตัวทางซ้ายเราคือ Juggernaut นะครับผม เป็นซอมบี้ Juggernaut จะตายยากมาก แล้วผมขี้เกียจจะสู้กับมันเพราะว่า มัน มันก็มันสู้ยากอะ มันฆ่ายากอะ วิธีสู้ผีนะครับ ง่ายมากครับผม เดี๋ยวผมจะบอก นี่ปรับความไวการวิ่งให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดินหมุนตัว เดิน เดินอ้อมมันครับ พอจังหวะตีแล้วก็งัดหน้าได้เลย นี่ นี่ พยายามหมุนให้เมาส์ให้ทันครับ ตีหลายที่นะครับ กว่าจะตาย Juggernaut ถ้าตีเข้าหัวก็จะเร็วอยู่ แต่ มุมมองแบบนี้อะนะ มันก็จะยากๆหน่อย เดี๋ยวผมผมยังไม่เคยลองอันนี้แหละ เดี๋ยวขอลองของหน่อย นี่เราเป็นนารุโตะนินจาจอมคาถา เดอะชิปุเดน เล็งให้สวยๆ แล้วก็ What What the fuck นี่สอนให้รู้ว่าควรอัพ skill การโยนนะครับ ผมไม่ได้อัพ skill การโยนมานะฮะ เลยจะโยนไม่ได้ เอ่อเวลามานะครับผมฟาร์มบนหอนี้ให้เสร็จๆก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าของมันบางทีก็ drop เอ เค drop ปืนซะส่วนใหญ่ครับ หอนี้ไปที่ไหนเจอที่ไหนก็ loot เลยนะครับ อัตราการ drop ก็คล้ายๆกันแหละทุกของทุกที่นะ กล่องกระสุนปืน กับอะไรเนี่ย ชุดเล็กเหรอ กางเกง Tactical Victory อืมลายสวยนี่เดี๋ยวเก้า เก้าคูณสามเก้าของเอ่อ วี เอส แอล หรือ วี เอส เอส ใช้ได้อยู่นะ เนี่ย drop กระสุนพวกนี้จะดีมากครับ โดดลงไปเลย กด spacebar ปุ๊บ อ่า บอกว่ามันไม่วิ่งทะลุออกมานะ วิ่งทะลุออกมานี่กูซวยเลยนะ <laughs> ลงบันไดไม่ได้ผมบอกเลย นี่ขึ้นมาไม่ต้องไปสุดครับ ดูแค่นี้พอ อ่ะ เจอกระสุนขึ้นไปเก็บ โอเคครับ เดี๋ยวผมก่อนที่เราจะพาเข้าไปฟาร์มในโดมนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ตรงนี้ลืมนะฮะ เกือบแล้ว เมื่อกี้มีเสียงระเบิดอยู่บ้านไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมกลับไปตอนเซิร์ฟรีก็ไม่เห็น พอกลับมาหลังเซิร์ฟรีนะครับ ของก็รีกลับมาเหมือนเดิม ผมก็เลยฟาร์มสักเล็กสักน้อยจนได้ชุดเกราะกับหมวกมาตามที่เห็นนะฮะ นี่เลย พอเซิร์ฟไหนขึ้น Connect Lost ปุ๊บ แล้วเข้ามาประตูบ้านหลังไหนปิดปุ๊บ ปิดทุกหลังปุ๊บ คุณรู้เลยว่าของรีแล้วนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เซิร์ฟนี้ Connect Lost ปุ๊บ เข้ามาใหม่ประตูปิด เท่ากับว่าเราสามารถฟาร์มได้ใหม่เลยละ พี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นแผนนี้นะ แบบสมมตินะ แบบอยากให้เซิร์ฟรีใช่ไหม บอกแอดมิน แอดมินครับ มันผม bug อย่างงู้นอย่างนี้ แอดมินก็จะทำการแก้ไขและรีเซิร์ฟ แล้วเราก็จะเข้ามาฟาร์มของใหม่ <laughs> มึงแบบมึงเป็นอะไรที่โคตรแบบ โอ้สะทุนหมามากเลยอะเฮ้ย แต่น่าลองนะ ลองดู ลองดู เดี๋ยวถ้าเกิดใครเล่นเซิร์ฟอังกฤษเซิร์ฟไทยอะไรก็ช่างอะ ลองดูเฮ้ย แอดมินเซิร์ฟเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ เซิร์ฟรีปุ๊บ คุณก็ปั๊มเลย เอาตัวทิ้งไว้แล้วก็ปั๊มอยู่นั่นอะของอะ โคตรจะเลว สองพันสิบเก้า เอ้ย นี่มันสองพันยี่สิบเอ็ดละ สวย นี่ขนาดโดมโดมเดียวนะเนี่ย นี่ขนาดโดมที่นี่แค่ที่เดียวนะ ของเราได้มันเยอะมากเลยนะ อาจจะไม่เยอะแบบรวยอะไรขนาดนั้น แต่ในมุมมองของ one player อะ ถือว่าคุ้มนะฮะ ถือว่าคุ้มนะ นี่ฟาร์มคนเดียวโดมเดียวคุ้มขนาดเนี้ย และถ้าเราไปฟาร์มที่มันแบบค่ายทหารแถว บี สาม หรืออะไรก็ช่างอ่ะ มันจะยิ่งคุ้มกว่านี้นะ เพราะว่าโรงทหารแบบเนี้ย โรงเก็บของเนี้ยมันเยอะมากนะครับ นี่ มันเยอะมาก แล้วก็มันมีหลายแถว แล้วมีโรงนอนทหารอย่างงู้นอย่างนี้อีก ผมบอกเลยว่ารวย รวยอย่างเดียว เดี๋ยวไปเก็บบ้านกันของพวกนี้ เอส แอล เราก็ได้มาแล้วด้วย สวยงามตามท้องเหลือง ไป วิ่งกลับบ้าน แจ๊ะแจ๊ะแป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 ๊ะ Welcome to the bunker baby เข้ามาแล้วก็ปิดไปด้วยครับ เสียว เผื่อใครเข้ามาจะได้รู้ มา ขอต้อนรับสู่บังเกอร์ We got fun game เปิดประตูบังเกอร์นี้ และแง้มหัวดู ไม่มีอะไร เตรียมตัวปิดบังเกอร์ อย่างน้อยถ้ามันเปิดบังเกอร์นู้นแล้วเราอยู่ตรงนี้เราก็อาจจะได้ยิน แล้วเราก็จะได้ตั้งรับทันพอมันมาถึงบังพอมันมาถึงประตูบังเกอร์ฝั่งนี้ โอเค เก้ามอเยอะละ โอ้อันนี้ gunpowder นะครับไว้ครับ พวกกระทรงกระสุนต่างๆ เก็บไปก็ได้นะฮะสำหรับใครที่เป็นสายครับ แต่ผมโง่ครับไม่ครับครับ หาอย่างเดียวครับ เปลืองสิ้นเปลืองชิบหาย ให้คนที่ครับเป็นมาครับแบบกระสุนดีๆใช้ดีกว่ากระสุนพวกปืนใหญ่ๆ สองปืน ทีแงะกระป๋องอาหาร โอเค จุดสี่ห้า นี่เริ่มเข้ามาหน้าบังเกอร์ก็จะมีพวกของ พวกกล่องอะไรพวกนี้ drop แล้วนะครับ ชิลจัดเลยเห็นไหม เดี๋ยวมาเคาะดูกันแง้มในบังเกอร์ดู นี่ตัวนี้จะเป็นจุดที่ต้องใช้ lockpick เปิดนะ จะเป็นพวกกระสุนพวกปืนแล้วแต่ดวงนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกระสุน วิธีใช้ก็ craft lockpick ครับ กด spacebar หันมุมที่ต้องการ ใช้ sense ครับ ปึ๊บ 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 ไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขายหน้าไม่นะกู มันมี sense อยู่ ผมมี sense อยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ย ปกติผมใช้ไม่เกินสามอันนะครับ แต่ lockpick ผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้แหละเกมแรก เกมอื่นนี่คือไม่เคยเล่นเกมเลยที่มันต้องใช้ lockpick เปิดมาก่อน แรกๆก็จะจับจังหวะยากหน่อยนะครับ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะรู้เอง อีกนิดนึง อ่า easy พวก airdrop อะไรพวกนี้นะครับ พวก loot drop ตาม supply อะไรพวกนี้ก็จะมีให้เปิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ นี่เข้ามาห้องนี้ นี่ห้องนี้จะเป็นห้องแบบ weapon นะครับ นี่ armo armory นี่ห้องนี้เลย จะมีลูกซองเห็นไหมอู้ปืนครอก ปืนลูกซองอะไรเงี้ย เอส ดี เอส อะไรไม่รู้ เก้าคูณสิบเก้า มี magazine มีเกราะด้วย เจ๋ง เกราะดำนะครับ ใครจะไม่ใส่บ้างล่ะ ของมันดีจะตาย โอเค จากนั้นก็ loot กล่องได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอเปิด อ่า พวกนี้ก่อน ปึ๊บ ขึ้นนิดนึง เรียบร้อย ไหนดูซิข้างในมีอะไร ครน แม็ก เอส สิบหก เก็บไว้ครับ ถ้าไม่ใช่ค่ายทหารก็หายากอยู่นะ อู้แปดวิ สถิติใหม่ อ่า เอส แอล สวยงามแต้มแทงเลี่ยง เจ๋ง แล้วก็ค้นพวกกล่องนี้ไปครับ มันจะมีแบบของอย่างเงี้ยเยอะมากครับ แต่ถ้าใครโชคดีก็จะเจอ เอ็ม แปดสิบสอง นะครับ หรือจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี อันนี้เป็นกระสุนของเบลด เราอาจจะเจอบาริตก็ได้ครับบางทีค้นๆอยู่ นี่ครับ ของที่เอาไว้ใช้งัดเก็บไว้ อ่า ตัวละคล้างของ เอส ว ใช้กับของใช้กับ A เอส วี ดี หรือ เอ เค เจ็ดสี่ ก็ได้ โอเค เฟี้ยว ปืนพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีกระสุนนะครับ เวลาเราเก็บมา หรือเปล่าวะ อ่า ไม่มีนะครับ ปืนที่เก็บได้ตามของพวกนี้จะไม่มีกระสุน เพราะงั้นก็โหลดให้เต็ม ปั๊ม เฮ้ย เส้นสีเขียวอะไรขึ้นวะ เกมกูมีปัญหาหรืออะไรวะเนี่ย จุดห้าศูนย์ เอ อี เป็นของ Desert Eagle เข้ามาห้องนี้ก็จะเป็น เอ เค สี่เจ็ด ยู เดี๋ยวนี้เป็นเจ็ดสี่เว้ย กระเป๋าใหญ่อีกอันนึง โห กระเป๋าใหญ่ว่ะ ยัดแค่กระเป๋าใหญ่ เดี๋ยวเก็บที่จำเป็นก่อน กระเป๋าใหญ่นี่ค่อยให้เพื่อนมาเก็บเอาครับ เปิดกล่องมองโกเล่ อืม ขึ้นอีก เรียบร้อย แปดวิ easy ไปแม็กของ Eagle ห้าศูนย์ หายากครับ ส่วนใหญ่เจอแต่จุดจุดสามจุดสามห้าเจ็ด เฮ้ยเอ้ยเฉียงไหนกันแน่วะ โอ้โห แม่ง ติด ติดอะไรวะ เฮ้ย มันจะยากอะไรขนาดนี้วะ อ่า มันแล้วแต่ดวงครับ บางทีเรากดถูกจังหวะแล้วมันก็ไม่ได้อย่างนี้แหละ มันเป็นเรื่องปกติของเกมนะครับ เกมมันไม่อยากให้เราได้ มันก็ มันอยากให้เราแบบ grinding เข้าไป มันก็ใช้เวลาหน่อย ไหนค้นดู จุดเก้ามม กระสุนพวกนี้มี tier ของมันด้วยนะครับ tier เขาเรียก tier ไหมมีชนิดของมันด้วยนะครับ บางทีก็จะเป็นชนิดแบบ อ่า เอ พี ก็จะเป็นเจาะเกาะอะไรเงี้ย Ammo พี เอส ป่ะเขาเรียกอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ได้กระสุน เอ เอส วาย มาแล้ว แต่ก็เก็บไว้ครับ เราใช้ลูกซองเป็นหลัก อันนี้เก็บไว้ครับ อ๋อ พวกใครที่ยังไม่รู้วิธีการ craft พวกกุญแจ อ่า ไว้ล็อกรถล็อกบ้านก็อันนี้ครับ ใช้อันนี้ กุญแจเงินสิบ กุญแจระดับฟอร์สก็สิบห้านะครับ แต่ต้องมีการ craft แบบ Advanced Advanced เลย เปิดกล่องมองโกเล่ จับลูกซองขึ้นมาเลยครับ เล็งไปด้านหน้า เจอผีหนึ่งตัว ไม่ใช้ ถ้าเป็นจักรน้อยค่อยว่ากัน เกมนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราปรับ third อะปรับ third สมมติคนด้านหน้าใช่ไหม แล้วเราปรับ third มาอย่างนี้ ต่อให้คนวิ่งมาเราก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ในระยะสายตา นี่คือเท่าที่ผมพอจะสังเกตแล้วก็เพื่อนในทีมบอกมานะครับ โอเค ยามนี้ต้องถือลูกซองค้างไว้ <laughs> เดี๋ยวตัวเหี้ยโผล่มา โดยเฉพาะตัวเหี้ยที่ร้อง <laughs> ร้องอะไรนักหนาของมันก็ไม่รู้ แฟร์ แต่ถ้าผีลุมนี่ unfair เลยนะ โดนผีลุมเนี่ย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ มี pin box อะไรพวกนี้ แต่ผมจะไม่เสียเวลาค้นเพราะว่ามันไร้สาระครับ มีแต่ของไว้ทำฟาร์มพวกนี้ ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่ เสียงอะไรวะ ผีระเบิด ผีระเบิดหัว เฮ้ยไอ้หนู Where am I? You this the bunker Welcome to the bunker นี่คือจุดฟาร์มหลักของที่นี่ เอานี่ไปแดก นี่เลย อ้าว อ้าว โอ้ my god เฮียอะไร อ้าว ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่จุดฟาร์มนะครับ มันต้องลงไปอีก โทษที โทษที อันนี้เป็นจุดฟาร์มย่อยของในบังเกอร์นะครับ จะเป็นจุดที่มีของน้อย เอ่อ รองมาจากตัวด้านหน้าทางเข้าบังเกอร์ แล้วก็ตรงศูนย์ hallway ใหญ่นะครับ ทางโล่งๆ ห้องโล่งๆ ใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ต้องเคลียร์ ไอ้ที่ที่แม่งร้อง ร้องเพลงให้เราฟังก่อน ว่าตอนนี้ไม่มีของเลยวะ Welcome to the jungle นะหำ เสียงอย่างนี้ Juggernaut Juggernaut baby อ่า ขอต้อนรับสู่ hallway ของบังเกอร์นี้นะครับ บังเกอร์มีไปต่อได้มากกว่านี้ แต่ผมลืมว่ามันมีมากกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ผมจะมาฟาร์มถึงแค่สุดตรงนี้นะครับ ที่เหลือทุกคนก็ไป survey กันเองนะฮะ เพราะว่าบังเกอร์แต่ละที่มันใหญ่ไม่เท่ากัน อ่า อันนี้ผ้าคลุมปากสีแดง ตรงนี้เป็นจุด high loot อีกจุดหนึ่งของบังเกอร์นะครับ ของก็จะเยอะประมาณนี้เลย ก็ฟาร์มกันยาวๆ เฮ้ย landmine นี่แหละ ระเบิดแสวงเครื่องหรือเปล่าวะ แต่มันเป็น antibody อ่ะ เอ้ย anti personality เฮียอะไรของกูพูดเฮียอะไรเนี่ย อ่า เอ เค สี่เจ็ด อันนี้ต้องใส่กระเป๋าเปล่าวะ มันจะมาใส่ทรงใส่เสื้อได้ยังไงเนี่ย holy shit โอเค ย้ายกระสุนลงไว้ข้างล่างก่อน อ่า แล้วก็ย้ายพวกนี้ขึ้นไป เอาแพ็ค เอ เค มา สวยงาม เดี๋ยวใครวิ่งเข้ามาแล้วก็ลูกซองเป่าเลยครับ easy เจอมีด มีดพวกปลายปืน อันนี้เราคนแล้วใช่ไหมว่าถ้าจำไม่ผิด เออ คนละ คนละ ลืมลืมลืมเป็นคนความจำสั้น ผงกันแพลวด้วย คนในเซิร์ฟก็ไม่ค่อยเยอะครับ ยี่สิบกว่าคน แล้ว map มันใหญ่ด้วยเราเลยแบบมันอย่าเพิ่งไม่ต้องกังวลอะไรมาก แต่กังวลหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งผ่านๆกันเยอะ โดยเฉพาะผู้เล่นเก่าที่รู้อยู่แล้วว่าตรงไหนเป็นอะไรนี่คือโอ้โห แต่ถ้าส่วนใหญ่มันจะไม่มาคนเดียวครับ ใครที่จะฟาร์มที่นี้ได้ต้องมากันเป็นทีมครับ เพราะอะไร เพราะมันต้องมีคนคอย cover ครับ เวลาเราฟาร์มอย่างเงี้ย เพราะของรอบนึงมันฟาร์มได้เยอะใช่ไหมล่ะ นี่สำคัญครับ เอาไว้ craft นู่นครับนี่สร้างวงสร้างบ้านได้ โทษที ไอ้เหี้ยมันเลยอัดคนดูเลยกู โคตรเฟี้ยว มันรอบนึงมันค่อนข้างจะได้ของเยอะนะครับ เพราะงั้นแล้วเวลา ตายทีนึงนี่มันไม่คุ้มค่าแน่นอนฮะ บอกเลย โอเค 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 เฮ้ย ถามว่าผมฟาร์มอยู่อย่างนี้ผมก็กลัว โคตรกลัวเลยนะไอ้เหี้ย กลัวว่าจะมีคนมาตอนไหนอะไรเงี้ย คือมันไม่ปลอดภัยอะไรขึ้นชื่อว่าบังเกอร์มันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วครับ บางเซิร์ฟนี่ถ้าปรับอัตราซอมบี้เยอะนะ ผมบอกเลยว่างัดนานนะครับ ส่วนใหญ่เขาไม่ลงคนเดียวเพราะว่านี่แหละผีมันเยอะ ขอต้อนรับสู่จัง ขอต้อนรับสู่ jungle <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็ลุ้นตั้งนาน โอเค เดี๋ยวครับ lockpick ก่อนนะครับ lockpick กด tab กดเลขสองนะครับ ถ้าถ้าใครกดเลขสองมันติดก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ภาษาไทยส่วนใหญ่มันกดสับปืนอะไรพวกนี้ไม่ได้ แล้วก็มาที่ เอ่อ lockpick แต่ยัง craft ไม่ได้เพราะว่าเราต้อง unblock ตัวส่วนส่วนของเอ่อ นี่แพ็ค lockpick ก่อนนะครับ นี่ take out นี่ ไม่ไม่ต้องหยิบใส่ตัวนะครับ ของพวกนี้ตกพื้นแล้วก็สามารถ craft ได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออะไรก็ตามนะครับ ต่อให้มันตกพื้นเนี่ยเนี่ยตกพื้นอย่างนี้ เนี่ยมันตกอยู่ที่พื้นครับ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็สามารถ craft ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีของอยู่ใน inventory นี่ craft ได้เลย craft ไว้สักสองสามอัน อ้าว craft ต่อสิ ไม่ต้องห่วงครับ เรามีบอดี้การ์ดเป็นถึงไอ้เบิ้มนะครับ ยืนอยู่ด้านหน้า เราไม่ต้องกลัวคนมาแน่นอน นอกจากมันจะมาจู้กันนะ เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้นะ อ้าวไอ้ที่เก้าวิสถิติใหม่ครับผม เฟี้ยว บอกเลยว่าเฟี้ยว ของที่ให้มาแม่งไม่เฟี้ยวเลย แม่งโคตรกระเจียวเลย อ้าวเก้าวิอีกแล้ว easy มีแคลัมบอยหัวคิด เอามาทำไม พวกมีดตันไกอะไรเงี้ยตัดเสื้อได้นะครับ เวลาจำเป็นก็เก็บไว้หน่อย แต่บ้านเรามีเยอะแล้วก็คงไม่จำเป็นนะ ตอนนี้บ้านผมมีเยอะแล้ว โอเค search ตรงนี้เสร็จก็ขนของกลับบ้าน จบ สิ้นสุดภารกิจ บังเกอร์ก็จะมีประมาณนี้ของฟู บางทีเสียงคนมันอาจเราอาจจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ไม่รู้เป็นที่รองเท้าหรือเปล่า แต่อัพ skill stealth มาเยอะก็อาจจะไม่ได้ยินเลยนั่นแหละ มันไม่เกี่ยวกับรองเท้าหรอก ผมนี่อัพ stealth เต็มอะ แต่ผมยัง คือเราอาจจะได้ยินเสียงเท้าตัวเองดังนะครับ แต่พอ ให้แบบเพื่อนมาฟังอะไรเงี้ย เพื่อนจะบอกว่า เอ้ยแทบไม่ได้ยินเลยอย่างเงี้ย ต้องเดินใกล้ๆ มึงจะเข้ามาก็เข้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยไอ้นี่มันน่ารำคาญ งัดแม่งกันเลย น่ารำคาญไอ้ละไอ้ระยำ มาไอ้อ้วนน้ำมันลมนี่ปิดประตูตันแม่งเลย กลับบ้านกันรักรออยู่ ออกทางไหนวะเนี่ย เหี้ยแล้ว Hey no come on easy You die bitch วิ่งสิพ่อรอเหี้ยอะไรล่ะครับ เหมือนมึงข้างอ่ะเหมือนพวกมึงข้างอ่ะ ข้างควยอะไร ไปทางหนึ่งก็ได้วะไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้ากูมาอยู่แล้วพวกเหี้ย จังกน็อต หลบไปพระเอกจะเดินไอ้ควย ปิดประตู เอ้าไอ้เหี้ยจังกน็อตหลุด เปิดประตูบังเกอร์วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน วิ่งออกไปโอ้ my god ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้สเกลเดอร์ไอ้เหี้ย วิ่งดีเหี้ยจะหลังกลับไปทำไม เปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เก็บปืนแล้วก็ตีนแตกเลยไอ้หนูไป ไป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 วิ่งไปไปไป ตัวเราหนักปะเนี่ยวิ่งไม่ทันแม่งเลยสัตว์โอ้โห runner สองตัว คงโกงจะวิ่งทันพวกมึงอะอ้าววิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมดใจเย็นนะใจเย็นนะวิ่งกูหมดนะ ใจเย็นวิ่งกูหมด พวกมึงอะเลียงโอ้ยเชี่ยขอโทษเลียง เลียงหน้ากันเข้ามาโอ้ยขอโทษขอโทษ เลียงหน้ากันเข้ามา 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 มีอีกตัวหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยพี่เบิ้มมาว่ะ ค่อยๆคุยกันก็ได้พี่ค่อยๆคุยกันครับพี่ ผมถือไอ้เหี้ยนี่มันหนักครับ พี่จะช่วยถือเหรอครับโอ้ย พี่จะช่วยถือเหรอครับ พี่จะช่วยถือเหรอครับ ไอ้ควยอะไรไอ้เหี้ย วันๆของ Scum ก็งี้แหละครับ ไม่ยิงผีก็ยิงคน เฮ้ย เหมือนจะมาอีกตัว จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกูกูพันแผลอยู่ โอเคไม่เห็นจริงๆด้วยวุ๊บมาแน่เล่นลิ้นเก่ง ไม่เล่นกับมึงก็ได้วะไอ้เหี้ยมึงเล่นลิ้นเก่งเกินไอ้สัตว์ ไอ้อ้วนขากระเพกชุดเกราะหนักหลายกิโลมึงวิ่งทำกูทัน ลากผีมาบ้าน <laughs> กูลากผีมาบ้าน <laughs> โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะผมลาตีราตรีสวัสดิ์แล้วดูดู fuck yeah baby เจอกันใหม่ part หน้าครับ part นี้บอกเลยว่าก็ก็ดีนะครับได้บอกจุดพิกัดการฟาร์มให้ทุกคนได้รู้กัน ถือว่าภารกิจผมสำเร็จละ ของก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ละรอบไม่เหมือนกันนะครับอย่าอย่าคิดว่าทุกรอบจะของจะ drop เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นค่ายใหญ่ก็มีสิทธิ์เจอนะฮะแต่นี่เป็นบังเกอร์ก็อาจจะเจอของน้อยกว่าค่ายทหารหน่อยแบบอาจจะเป็นเจอพวกยาหรืออะไรพวกนี้นะ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันใหม่นะแต่นี้ part นี้ลาไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นมาอีกแล้วมึงจะวิ่งตามกูเรื่องหนาไอ้เหี้ย มึงมึงเป็นแม่กูหรือไงไล่กูกลับบ้านเนี่ยไอ้ระยำเอ้ย